สัญญาโตเกียวหรืออนุโตเกียวเนี่ยนะมันเป็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสไปยึดเวียดนามนะ แต่สัญญา เอ็ม โอ ยู ที่ รัชกาลที่ห้าท่าน ไปที่ฝรั่งเศสไปทำตกลงกับกษัตริย์ฝรั่งเศสนะอันนั้นคือฝรั่งเศสมายึดเขมรนะมันคนละรอบกัน คือทำครั้งแรกเนี่ยคือฝรั่งเศสมายึดเขมรนะอันนั้นทำก่อนนะ คือทำเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหกนะ ครั้งแรก สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รอบที่สองคือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะ แล้วรอบที่สามคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นคือ รัชกาลที่ห้าท่านไปทำสัญญากับฝรั่งเศสนะ หลังจากนั้นมาอีก สามสิบสี่ ปีนะ ถึงจะมาทำสัญญา ไอ้โตเกียวเนี่ยหรือสัญญาอนุโตเกียวเนี่ยคือช่วงที่ฝรั่งเศสมายึดเวียดนามนะสงครามเวียดนามอ่ะ ญี่ปุ่นนะ อันนี้คือเป็นสัญญาเฉพาะกิจนะ สมัยนั้นญี่ปุ่นมีอำนาจนะคือเหมือนพ่อบ้านนะนะขายใหญ่อะ ก็มาเจรจาเจรจาเรื่องเขตดินแดนอีกเพราะฝรั่งเศสไป ยึดเวียดนามเนี่ยมีปัญหาเรื่องดินแดนกับไทยอีกอะ ขัดแย้งกันอีก ฝรั่งเศสก็เข้ามาเคลียร์ ก็นัดกันไปนัดไปเคลียร์กันที่โตเกียวนะตอนนั้นที่ไปโตเกียวไปตกลงกันกันเนี่ยคือคู่กรณีคือไทยกับฝรั่งเศสนะ แล้วก็กษัตริย์ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพยานนะลงนามเป็นพยานตกลงกันเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะ หลังจากครั้งแรกมาสามสิบสี่ปี ตกแล้วตกลงเรื่องเขตแดนกันอีกรอบหนึ่งนะ สัญญาที่ว่านี่คือสัญญาอนุโตเกียวนะ คือ ของญี่ปุ่นไม่ไม่ได้ว่า เป็นสากลทั่วโลกนะต้องเข้าใจตรงนี้นะ เป็นสัญญาเฉพาะกิจกันนะแต่ไม่เกี่ยวกับทั่วโลกนะ แล้วก็เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับโกโบรินี่ไม่น่าจะยุ่งเกี่ยวตอนนั้น